ปีหนึ่งปริญญาโทปีหนึ่ง สมุทรปราการฝนไม่ตก ก็รอดนะสิ อร่อยไหมครับบุ้ยสวยแบบนี้หายากนะเนี่ย จอคิมเธอกินข้าวหรือยัง งั้นเอกไออย่างครับสัตวศาสตร์ทุกคน เรียนบีดดิ้งทุกคน ผสมพันธุ์สัตว์ทุกคน ทุกคนกิน ตุ้ยเนอะขอกินหน่อยอยากเข้า ปีอะอย่างครับปีหนึ่งอยู่เจ้า ข้างบ้านน่ากลัวมากครับไหนอะ กินเก่งจังเลยสู้ๆครับขอบคุณค่ะ อืม This is delicious yes หรือกลัวไหมไม่กลัวค่ะ แล้วคนที่ไหนคนเชียงรายเจ้า คนเชียงราย อยู่กับใครอยู่คนเดียวสาวเข็ม น้อยนิดเดียวเนมน้ำหวานทุกคน เธอกินข้าวหรือยังสาวเข็มออกแก้มหมดแล้วขี้ปุ่มกับอองทุกคนทานอะไร กินพักค่ะ กินใหญ่เลย สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน อืม ลืมเอาทิชชู่มาข้างใน กินแล้วไม่แซ่บเอ้า เธอเป็นโควิดเนาะ สวัสดีทุกลงแล้วดีครับทานเพื่อสุขภาพ สวัสดีครับพี่สวัสดีเจ้าเป็นคนเหนือใช่ไหมแม่นละเจ้า อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บิ๊กเจ้า อุ้ยมีแต่คนรวย ว่าแล้ว เป็นคนเจียงไฮ้ค่ะ น้องเป็นคนเจียงไฮ้เจ้า ทุกคน หมูเหนียว หมูโลตัสเหนียวมาก อยู่ในเมืองนี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ อร่อยไหมเธอ อร่อยเจ้า เค็ม เค็มดี มีรสดี เราต้องใส่น้ำจิ้มอีกเนาะ เราต้องโอดน้ำจิ้ม หลังนี่เขาเรียกงัวแมงวันเยอะอะ เขาเรียกงัว ป้าเที่ยงกินหมูกระทะ บ่มีเวลาไปกินทุกคน เดี๋ยว งานเยอะ เดี๋ยวต้อง ข้าจะกินแล้วข้าจะไปทำงาน ผักบุ้งอร่อย ผักบุ้งอร่อย จะจี้เหนียวอ่ะ รับไปได้ เกี่ยวบะบูด สวัสดีทุกคน คนงามเกี่ยวอย่างลำเนาะเจียงไฮ้มีแต่สาวงามเนาะแม่นละเจ้า แม่น้องก็งาม <laughs> แม่น้องก็งาม สวัสดีทุกคน สวัสดีเจ้า กินข้าวแลงกับอย่างครับ กินข้าวกับผักทุกคน กินผักต้ม ฝนมาตกกาตกไปละเจ้า ตังแพ้ตกนะขนาดตังใดนะเจ้า ตังใดฝนตก หมู น่าจะคืนหุ่งเสียงใหม่ครับ โอ้ เหมาะขนาดเนาะ <laughs> พัทลุงตกครับ อุ้ย แสดงว่ามันไหลตกไป กับผักสด กับสดไปแล้ว กลัวมันเป็นหนอนอะ อุตรดิตถ์ฝนตกครับ หลับสบายทุกคน ฝนตก หลับม่วน อุตรดิตถ์ใครอยากทุเรียนน่ะ เอ้ย ขอบคุณเจ้า ได้อะไรกินครับ ผักต้มทุกคน กินทุกอย่าง ไม่รู้ อร่อยไหม ลำเจ้า ทุกคนอยากกินแมงมันอะ มันมีแมงมันเลยตรงนี้ เออ ลืม เดี๋ยวมันออกอากาศบ่ได้ ลืม ทุกคนลืม โอ๊ย ซักผ้าละไว้อะ ตั้งแต่ 6 โมงอะ เดี๋ยวไปเอาเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเอา ซักแล้วก็อบไปแล้วทุกคน อยู่ร้านนู้น แต่คือเปิ้นจะ ป้าเปิ้นจะปิ๊กทุ่มเกิ่งไง แต่เอาผ้าไปละเปิ้นแต่ 6 โมงแล้วอะ เกรงใจเปิ้น หายแซบแล้วแกนั่นน่ะ <laughs> ก็เอาผ้าห่มไปซักนะ แล้วถ้าบ่มีห่มแล้วนี่ เอาที่มุงให้ กินอย่างกันน่ารัก กินด้วยกันทุกคน ลงข้าวนึ่งตวย บ่มีข้าวนึ่งก็ต้องไปซื้อ สวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีเจ้า ยุงเริ่มมา โอ๊ย ขี้มูกย้อย